อีกไม่กี่ชั่วโมงคดีตากใบก็จะหมดอายุความแล้วนะครับเมื่อวานนี้เราเห็นความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีครับออกมาขอโทษกับเหตุสลายการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นภาพของเจ้าหน้าที่นะครับความพยายามในการที่จะติดตามจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกตรวจค้น สี่ จุดใน สาม จังหวัดไม่เจอแม้แต่คนเดียวครับ
ล็อกหนอ
จุดแรกตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดชุมพร นำหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีเข้าไปตรวจสอบห้องเช่าหลังหนึ่งอยู่ที่ถนนเรืองราษฎร์ตำบลเขานิเวศ ที่ระนองนะครับเพื่อไปตามจับพันโทประเสริฐ มัทมินครับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นหลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการสลายการชุมนุมหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การตรวจค้นเจ้าหน้าที่ไม่พบตัวพันโทประเสริฐแต่อย่างใด อีกจุดหนึ่งก็คือที่จังหวัดตรังตำรวจนำหมายค้นศาลจังหวัดตรังและหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลหนองบัวอำเภอรัศดาเพื่อตามจับร้อยโท ฤทธิรงค์พรหมฤทธิ์ตำแหน่งพลขับตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีหลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีตากใบ การตรวจค้นเช่นเดียวกันครับเจ้าหน้าที่ไม่พบผู้ใดอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวและไม่สามารถเข้าไปตรวจค้นได้ด้วย เช่นเดียวกับที่จังหวัดสงขลาตำรวจนำหมายของศาลจังหวัดนราธิวาสเข้าไปตรวจค้นบ้านของพลตำรวจตรีสมหมายพุทธกุลอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตากใบที่ถนนวัดเกาะเนินขุมทองตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ หลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีตากใบ ไม่พบตัวนะครับ และอีกจุดครับตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้านของพันจ่าตรีรัชเดชศรีสุวรรณที่ตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีและก็ไม่พบตัวเช่นเดียวกัน ขณะที่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุสลายการชุมนุมหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาส ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บแต่ยังไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้และวันนี้ก็จะหมดอายุความ พร้อมกับกล่าวขอโทษในนามรัฐบาลและจะพยายามไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย
ก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นนะประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จริงก็ได้กลับไปไปดูข้อมูลตัวเลขหลายๆอย่างมานะคะก็จริงๆเป็นเหตุการณ์ที่ตัวตัวดิฉันเองเห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกรู้สึกเสียใจนะคะกับกับผู้ที่มีผลกระทบทั้งหลายแล้วก็เห็นว่ารัฐบาลตั้งแต่สมัยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็มีการออกมาแสดงความเสียใจนะคะมาขอโทษ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลตั้งแต่ท่านนายกทักษิณนะคะมาถึงท่านนายกสุรยุทธ์นะคะแล้วก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วก็มีการ ได้ชดเชยจ่ายค่าเยียวยาไปแล้วนะคะแล้วก็จริงๆตัวดิฉันเองในฐานะนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องขอโทษในนามของรัฐบาลด้วยนะคะว่าก็จะทำให้ให้ดีที่สุดนะคะว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ขณะที่บรรยากาศก่อนการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษากระบวนการสร้างสันติภาพแก้ปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายจาตุรนต์ฉายแสงในฐานะประธานคณะกรรมาธิการรับจดหมายเปิดผนึกจากองค์กรเครือข่ายสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งจับกุมผู้ต้องหาและจำเลยที่เกี่ยวข้องก่อนคดีจะหมดอายุความ พร้อมกับเสนอแนะรัฐบาลหากไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีก่อนจะหมดอายุความก็ขอให้ตั้งคณะกรรมการอิสระเรียกผู้ต้องหาและจำเลยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหากยอมรับกระทำผิดต้องขอโทษและชดเชยให้กับผู้ถูกกระทำหรือญาติผู้ถูกกระทำ แต่หากไม่ให้ความร่วมมือก็ขอให้งดเงินบำนาญหรือถอดยศจำเลยผู้นั้น ขณะที่แม่ทัพภาคที่สี่ก็ยอมรับว่าเป็นห่วงเรื่องของมือที่สามที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้น
หมายถึงว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยยี่สิบห้าเนี่ยไม่มีการมามอบตัวอะไรต่างๆ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีการสอบถามใน
ก็ก็มีการวิเคราะห์วิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ก็อาจจะเป็นการก่อเหตุก่อกวนต่างๆ แล้วก็ที่ห่วงใยก็คือว่ากลัว มือที่สามจะมาสวมรอยต่างๆก็ ก็ผมก็ชี้แจงว่าได้ย้ำขอความร่วมมือจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ที่ช่วยชี้แจงประชาชนว่าอย่าเป็นเครื่องมือของของกลุ่มบุคคลที่สามนะครับแล้วก็ หลักๆในส่วนของหน่วยความมั่นความมั่นคงก็คือการ ควบคุมพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุในห้องดังกล่าวนะครับ ครับครับก็ขอ
เบื้องต้นในแผนเผชิญเหตุที่ทางกองทัพภาคสี่เตรียมไว้อะค่ะหมายถึงว่าดูแลพื้นที่อ่าอ่อนไหวหรือเจ้าหน้าที่รัฐ มีเป็นยังไงบ้างคะ
คือครับก็ดูแลทั้งคือดูแลทั่วไปในพื้นที่ที่ทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพวกดังกล่าวอาจจะยกระดับให้สูงขึ้นต่างๆนะครับ
ขณะที่นางอังคณานีละภัยจิตประธานคณะกรรมาธิการการเมืองวุฒิสภาก็ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมในคดีตากใบ โดยระบุว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้พยายามติดตามคดีเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยนางอังคณายังเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรง โดยไม่ควรกำหนดอายุความ รวมถึงการแก้ไขนิยามของคำว่าผู้เสียหายให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการบังคับสูญหายด้วยครับ
ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันหมดคดีหมดอายุความไปเนี่ยรัฐบาลก็มีหน้าที่สำคัญต่อไป ต้องมีการปรับปรุงกฎหมายนะคะให้คดีละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงต้องไม่มีอายุความ แก้ไขนิยามของคำว่าผู้เสียหายนะคะในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคือกฎหมายไทยเนี่ยผู้เสียหายคือคน สามีภรรยาที่จดทะเบียน สมรสนะคะพ่อแม่ลูกเมีย คนเหล่านั้นน่ะหลายคนนะคะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายแพ่งคนภรรยาทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องร้องเพราะงั้นเนี่ยต้องแก้นิยามของผู้เสียหายให้สอดคล้องกับพรบทรมานอุ้มหายซึ่งมีนิยามความของผู้เสียหายใหม่ที่กว้างกว่าเดิม แล้วก็ต้องสร้างกลไกป้องกันป้องกันโดยการที่ต้องมีกฎหมายนะคะว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงต้องไม่มีอายุความ
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ชี้นะครับว่าเมื่อคดีตากใบหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมแล้วทุกอย่างจะต้องจบไปตามกฎหมายครับ โดยรัฐบาลยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมเมื่อกฎหมายว่าอย่างไรก็ต้องปฏิบัติตามนั้นครับ พร้อมกับระบุด้วยนะครับว่าสมัยของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ยกเลิกคดีให้ผู้ก่อเหตุในตอนนั้นทั้งหมดเพื่อหวังให้เหตุการณ์สงบ พร้อมกับย้ำด้วยนะครับว่าคดีตากใบไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลแต่เป็นเรื่องของรัฐไทยครับที่กำลังถูกคุกคามและตกเป็นเหยื่อครับ